ปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัทังสุ ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันทพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัทังสุ ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันทพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอัทังโส ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตรวิสเมยคคันทพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอัทังโส ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทชคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตรวิสเมยคคันทพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตังสุ ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตรวิสเมยคคันทัพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตังสุ ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราตรวิสเมยคคันทัพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ปุริมัญจติสังราชาตตระโทตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมตมานาอัตังโส ปุริมัญจติสังตตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทพันรมานาอัทังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวันทุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยคคันทพนาคัง ติทันตาทันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา